ชมตอนนี้จังหวัดพิษณุโลกของเรา มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการดำรงตำแหน่งในสมัยที่ 2 ด้วยกับคุณมนชัยวิวัฒนาถทิศทางของจังหวัดพิษณุโลกต่อจากนี้ไปในการดำรงตำแหน่งของท่านนะครับ จะมีการพัฒนาไปในทิศทางไหน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณมนชัยวิวัฒนาถครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกคะต้องแสดงความยินดีกับสมัยที่2นี้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
เราเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับในสมัยที่ 2 ก็ดำรงตำแหน่งในสมัยแรก มีการพัฒนาเลยของจังหวัดพิษณุโลก เราได้สู่สำเร็จเป็นยังไงบ้างครับ คือผลของการดำเนินงานในช่วงแรกของเราอะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกในหลายๆอำเภอทุกอำเภอครับ
ครับ
ซึ่งเราเองก็ นึกไม่ถึงเหมือนกันบางทีเนี่ยไปลงไปพื้นที่บอกนี่คือผลงานของอบจพิษณุโลกสมัยที่
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นนายกอยู่ ผมก็ บางทีเนี่ยเราได้ข้อมูลมาแต่เราไม่ได้ไปมีโอกาสไปเห็นพื้นที่ว่าอันนี้คือผลงานอบจพิษณุโลก
ครับผม
อืมเหมือนลืมไปเลยนะคะ
เช่นถนนหนทางต่างเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งจังหวัด
ค่ะ
ถนนเอ่ยอะไรเอ่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทำจนลืมไปเลยว่าเอ๊ะนี่ผลงานเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าทำไว้จำนวนมากเลยทีเดียว
ใช่ครับเพราะว่า ก็ถูกต้องครับใช่จำนวนมากเลยครับ
ค่ะ หลากหลายนะคะ
ครับ
และตรงนี้ค่ะพอเข้าสู่สมัยที่2แบบนี้ในการดำรงตำแหน่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะมาทำแบบสานต่อต่อเนื่องทิศทางของการพัฒนาเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องกลับเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้ฟังทางบ้านผู้ชมทางบ้านว่า ข้อบัญญัติขององค์การบริหารจังหวัดพิษณุโลกเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วปี 64เนี่ยได้ตั้งไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นก็ต้องเดินไปตามปี64ก่อนแล้วสำหรับปี65เนี่ย เราจะมีแผนในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ดูรายได้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าปากท้องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อื
หรือ
อืม
ม
แม้แต่เรื่องการทำ เกษตรพอเพียง
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจะทำให้เกิดการ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะครับโดย
เราจะเห็นเลยนะ
ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเข้าไปดูแลหลายพื้นที่เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ได้ดำเนินการมาโดยตลอดทุกวันนี้ก็ส่งน้ำ
ค่ะ
ภัยแล้งเยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับหรือแม้แต่การไปขุดเจาะบ่อบาดาลวันนี้ก็ไปนะครับไปอยู่ที่สวนเมี่ยง
อืม
ที
อืม
เรื่องของภัยแล้งนะคะ
่ชาติการ
คือลงพื้นที่เองเลยปกติท่านก็จะมีการลงพื้นที่เองอยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ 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 แล้วเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในหลายๆวัยโดยเฉพาะสูงวัยล่ะคะท่านตรงนี้มีแนวนโยบายยังไงบ้างคะ
เราดูแลทุกวัยครับเพราะว่า สังคมของเราประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ
ค่ะ
ผู้พิการ
ค่ะ
หรือแม้แต่วัยคนวัยทำงาน
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเราก็มีแผนที่จะดูแลในเรื่องของสวัสดิการหรือไม่ใช่สวัสดิการเรื่องของการนันทนาการการส่งเสริมอาชีพ
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เขาได้รู้จัก <coughs> ว่า การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ถ้าเป็นพวกเยาวชนหรือเด็กเนี่ย ถ้าเราไปส่งเสริมเรื่องของการศึกษา
ครับ
นะครับ แล้วก็เยาวชนดูเรื่องของการแสดงออกในการมีส่วนร่วมในสังคมการแสดงออกต่าง
อืม ครับผมคือเป็นการเปิดเวทีให้กับพวกเขาด้วยพูดถึง
นันทนาการต่างๆ
ค่ะ
ในเรื่องของแผนสักนิดหนึ่งได้ไหมครับท่านนายกปกติแล้วเนี่ยแผนที่เรามีการจัดเตรียมไว้และแผนปี64เนี่ยเราจะพัฒนาตามแผนไปในทิศทางไหนบ้างอะครับที่ไม่ได้มองไปถึงยังไม่ถึงในปี65นะเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ เจอกับ
ประสบพบเจอกับโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยฮะ
ภาวะวิกฤตโควิดด้วย ค่ะ
สำหรับแผน 64 เนี่ยก็ต้องเดินตามไปตาม ข้อบัญญัติ
ครับผม
ที่เราได้ตั้งไว้แล้ว
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะมีการเพิ่มเติมบ้างในส่วนที่เร่งด่วน
ครับ
นะครับ จากพันเร่งด่วนปัญหา ที่เกิดขึ้นภายภาค ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่น
อืม
ภัยโควิดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สำคัญครับ
ผม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคนเราเนี่ย ได้ รู้จักการป้องกันแล้วก็ทางภาครัฐเองมีส่วนที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
จากการป้องกันมันก็จะทำให้ บ้านเราเนี่ยปลอดจากโควิดได้
อื
ค่ะ
ม
นายกพอจะยกตัวอย่างข้อบัญญัติที่ว่าได้ไหมคะถึงแนวทางการพัฒนาค่ะ
ข้อบัญญัติในปี 64 นะฮะส่วนใหญ่จะเป็น โครงสร้างพื้นฐานซะเยอะ
อืม
นะครับ
ถนน
แล้วก็มีการ
ค่ะ
จัดหารถขุดเจาะบ่อบาดาล
อ๋ออันนี้เรื่องของน้ำน้ำนะคะแหล่งน้ำนะคะ
เพิ่มขึ้น ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทันต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน
ครับ
เพราะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะว่าทุกวันเนี่ย ผมไปในพื้นที่ที่วังน้องแอ่นเนี่ย เขาบอกว่า ไม่เคยเจอ แหล่งน้ำที่มันแห้ง
อืม
คือเขามีสระอ่างเก็บน้ำอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้แห้ง
อื
อ๋อ
ม
นั่นชี้เห็นว่า
สภาพความแห้งแล้งค่ะ
ภัยแล้งเนี่ยอันตราย
เนาะจริงๆ
ถ้าเกิดภัยแล้งเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
พี่น้องประชาชน มันเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องรายได้เนี่ยจะหาย
ความเป็นอยู่ความอยู่ดีกินดีก็จะหายไปนะคะถ้าน้ำน้อยนะคะ
ไปเลย ถูกต้องครับ คือถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะคิดอะไรออกมันจะสามารถที่จะทำให้ มีอาชีพมีรายได้ นะครับ
ค่ะ
คนเราเนี่ยหรือแม้แต่สัตว์แม้แต่พืชเนี่ยต้องอาศัยน้ำทั้งนั้น
อืม
ถ้ามีน้ำในการมาหล่อเลี้ยงชีวิต ก็ทำให้เขาสามารถที่อยู่ได้ครับ
ครับผมอย่างนี้ท่านนายกมองถึงปัญหาเร่งด่วนของจังหวัดพิษณุโลกเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องรีบแก้ไขเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับท่านนายก
เรื่องภัยแล้งเนี่ยครับ
อันนี้คือชัดเจนเลยอันดับแรก
อันดับแรกเลย
ครับ
เลยอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อาชีพ
อาชีพนะคะ
ส่งเสริมอาชีพด้วย
การท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ เป็นที่ทราบดีว่าสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยซบเซามาก
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ เตรียมในเรื่องของการท่องเที่ยวการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มันมีความพร้อม
ครับผม
ที่จะรอ รอวันเปิดจากโควิด
ครับ อืม
ปลดจากโควิด
เนาะ
อืม
ถ้าสมมติมันหมดแล้วเราก็คงจะได้แบบว่ามีการกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดอะนะครับเราจะเห็นจุดต่างๆเลยหลังในช่วงของการบริหารของท่านนายกในช่วงแรกที่ผ่านมา
ค่ะ
มีสถานที่ที่เกิดขึ้นที่แบบว่า มีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสี่แยกอินโดจีนเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆ
ใก ล้ใกล้ๆบ้านเราก็สนามกีฬา
แบบนี้
ค่ะ
เรามีแบบว่าที่คิดไว้ว่าแบบในการดำรงตำแหน่งในสมัยต่อไปเนี่ยเราจะแบบพัฒนาในส่วนไหนอีกไหมฮะ
ก็จะมีนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ที่เนินมะปรางนี่ยังเป็น พื้นที่ที่น่าสนใจนะ
ครับ
ผมไปลงพื้นที่ที่เนินมะปรางหรือไปหาเสียงตอนหาเสียงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้เคยไปทั่วถึง
ครับ
เมื่อไปทั่วถึงเข้าโอ้โหบรรยากาศ มันเป็นอะไรที่เราอยากจะมาอยู่อย่างนี้เราอยากจะเห็นอย่างนี้
อืมครับผม
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับอำเภอเนินมะปราง
อำเภอเนินมะปรางนะคะ บอกกระซิบดังๆไปตรงนี้ <laughs> เพื่อชาวเนินมะปรางจะได้แบบโอ้เตรียมการนะคะ
<laughs> ครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมัยที่สองแต่ว่าในช่วงหาเสียงค่ะแอบกระซิบถามเลยว่าท่านนายกได้มีข้อ
สัญญาอะไรไว้หรือเปล่า
สัญญาอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมคะ
จะไปบอกว่าสัญญาเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ครับผมสัญญา
นะ
ค่ะ
ไม่ได้นะ
ว่าสัญญาว่าจะให้ไม่ได้เลยครับผิดกฎหมายครับ
สัญญาไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นแนวนโยบาย
แนวนโยบายที่วาง
นั่น
ที่เราคิด
ไว้ ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะทำให้กับพี่น้องประชาชน ในหลายๆด้านเราได้ทำนโยบายไว้ถึง8ด้านด้วยกัน
ครับ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับเรื่องของ การศึกษาซึ่งอยากให้เห็นลูกหลานของเราเนี่ยมีการศึกษาในเรื่องของอาชีพเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ
ครับ
นอกจากสายสามัญนะครับ
ครับผม
อืม
นี่หมายถึงว่านักเรียนที่เรียนอยู่ในมัธยม
ค่ะ
ถ้ามีการเรียนในระดับ อาชีพเข้าไปเสริมเนี่ย เมื่อเขาจบมาเขาอาจจะไม่อยากจะเรียนต่อแล้วเขาก็มีความรู้ที่จะไปทำงาน
อื ม ครับ
นะครับนโยบายเรื่องการจัดการบริหารจัดการที่ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ ถ้าบริหารจัดการไม่ดี ในเรื่องของความโปร่งใสความมีคุณธรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปตามระเบียบถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งต้องถูกใจพี่น้องประชาชน
อืม
อืม
นะครับ
คือการส่งเสริมอาชีพพัฒนารายได้ให้กับประชาชนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาชีพของคนไทยเนี่ย ต้อง ไปส่งเสริม ในเรื่องของพัฒนาต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่
อืม
อย่างเช่นที่โลกของเรามีการทอผ้านะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ทอผ้าสวย
ทอ
ค่ะ
นะฮะ
ผ้าสวยไม่พอนะครับแต่
ครับ
ทำยังไงให้ มันมีราคาที่ดี
นี่
นี่ต่อยอดเพิ่มราคาเข้าไปได้นะคะ
นะ ผ้าฝ้ายที่ทอกันอยู่ไปหมักโคลนไหมให้สร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
โอ้โห ผมติดใจ เคยไปซื้อกางเกงเล
ครับ
ค่ะ
กางเกงเลที่ไป ซื้อที่โขทัย
ค่ะ
พอจับมาก็ถูกใจอยากจะซื้ออยากจะได้ ถามตัวอะไร 1,700 บอกโอ้โห้
โอ
กางเกงผ้าฝ้ายเลยนะตัวละ
ราคา
ค่ะค่ะ
1,700 ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับซื้อจริงๆนะครับแล้วก็ มันจะเป็นการที่จะเสริมรายได้กับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่ง
อืมคือสร้างมูลค่าให้กับพวกเขาด้วยและใน
ครับ
ค่ะ
เรื่องของช่องทางการตลาดล่ะครับท่านนายกถ้ามองในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของมูลค่าแล้วเราได้มองถึงช่องทางการตลาดในการส่งเสริมด้วยไหม
การตลาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องของการซื้อขายทางออนไลน์
ครับ
ซึ่งพิโลกของเราเนี่ยติดอันดับต้นๆของประเทศนะอันดับ
อืม ค่ะ
ครับ
2ของประเทศมั้ง
อืม
ที่มีการซื้อขายออนไลน์นะ
ครับ
อ๋อ
และมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ออนไลน์เยอะแยะ
จะไม่อะไร
ซื้อเก่ง จิ้ม F ตลอดเลย
<laughs> ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อืมอันนี้ในเรื่องของอาชีพอ่ะต่อเลยครับท่านนายกครับ
นะคะก็จะสนับสนุน ค่ะ
แม้แต่การ พัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม
ในทุกๆวัยอย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เด็กเยาวชน
อืม
ทุกช่วงวัยเลยนะคะดูแลกันทุกช่วงวัยค่ะ
ผู้สูงอายุอะไรต่างๆให้เกิดการแสดงออกมีกิจกรรมสันทนาการ
ค่ะ
นะครับสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ในทุกเพศทุกวัย
ครับผม
ผู้พิการก็เช่นกันนะครับก็สำคัญเพราะว่าสังคมของเราเนี่ยมัน
อืม
ประกอบด้วย หลากหลายวัยนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าอยู่ร่วมกันได้มันก็จะทำให้สังคมเรามีความสงบสุข
ครับผมอย่างนี้ที่ท่านนายกบอกว่าอาจจะมีการเปิดเวทีเราในการเปิดเวทีหรือว่าการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการของน้องๆหนูๆอะไรแบบนี้
ถูกครับ
เราจะต้องหาพื้นที่ถูกต้องไหมครับก็คือเราใช้พื้นที่ตรงส่วนไหนเราได้มองไว้
ถูกครับ ก็มีไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมได้หรือแม้แต่สวนกลางเมืองของเทศบาลนคร
อืมครับผม นี่
นะครับ
นะครับ
การขนส่งคมนาคมอะไรต่างๆเราก็มีแผนที่จะดำเนินการต่อเพราะว่า
ค่ะ
การเดินทางของพี่น้องประชาชนถ้าสะดวกสบายเนี่ยก็ลดต้นทุนชีวิตไป
ครับ
ลดต้นทุนชีวิตนะ
อืม
ชีวิตต้องมีการลงทุน
ครับ
นะครับการเดินไปข้างหน้ามันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ถ้าถนนหนทางมันสะดวกสบาย
ครับ
มันก็จะลดต้นทุนในการใช้ชีวิตไปเยอะ
นี่เลย นะครับ
ครับโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรื่องห้วยหนองคลองบึงก็เป็นปกตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่เราจะพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา
ครับ
พัฒนาให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัย
อืม
รองรับการแข่งขันในระดับ
อืม
ประเทศได้
ระดับนานาชาติระดับประเทศมาใช้สนามที่เราเลยอย่างนี้
พร้อมที่จะมาใช้สนามที่เรา
ตอนนี้
นะครับ
ได้ค่ะ
เขียนแบบใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับ
เราต้องจ้างเขียนแบบนะ
อืม
โอ
ค่ะ
เพราะเราคิด้เราจ้างไว้ ในเรื่อง สมัยที่แล้ว
ครับ
ปีนี้ใกล้จะเสร็จละ เรื่องแบบ แล้วก็เรื่องวังจันทร์นะมีการพัฒนาต่อยอด
ครับ
เพิ่มขึ้นอีกโดย ภายใต้ผังแม่บทของกรมศิลปากร
สวยงามมากนะคะเท่าที่เราเห็นในการพัฒนา
บึงราชนกเนี่ยรอความชัดเจนของ ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้รู้มาคร่าวๆแล้วส่วนไหนที่เราจะต้องรับผิดชอบ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่เราจะ พยายามที่จะออกแบบรอ พัฒนาในสิ่งที่ทำได้
อืม เพราะตอนแรกเราเคยเชิญท่านนายกมาคุยแล้วเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาบึงราชนกเราจะเห็นเลยว่าตามแผนนี่คือสวยงามมากๆมีการเพิ่มพื้นที่แล้วก็เพิ่มอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ไหมครับ
แล้วก็เป็นแหล่งสะสมน้ำหรือว่าเก็บกักเก็บน้ำที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะของพื้นที่เลยทีเดียว
80% ของพื้นที่นะครับบึงราชนก 4,500 ไร่
ค่ะ
8 4 32 3,000 กว่าไร่
นะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่สำคัญเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ
ต้องมารอดูเลยนะสนามกีฬาที่จะมีความสวยงามยิ่งใหญ่เป็นอย่างไรที่จริงตรงนี้ก็สวยงามแล้วนะนายก
ค่ะ ยังมีสวยกว่านี้ได้อีกนะคะโอ้โห
<laughs> ใช่
ก็ต้องพัฒนาไป
ค่ะ
ในการรองรับ
ครับ
อืม
เทรนด์เรื่องการรักสุขภาพเนี่ยเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วโรงเรียนกีฬาล่ะครับ เราจะมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหนบ้าง
ในแนวคิดได้คุยกับท่านผอ.โรงเรียนกีฬาว่า
ครับ
มันคับแคบที่อยากจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่
ครับ
อ๋อ
พยายามหาที่ใหม่อยู่
ค่ะ
หาที่สัก 100 ไร่เพื่อที่จะสร้างโรงเรียนกีฬา
อืม โอ้แบบบูมเรื่องนี้เลย
เพราะโรงเรียนกีฬาเนี่ย สนามฟุตบอลสนามหนึ่งก็ต้องกี่ไร่แล้ว
ครับ
แล้วมันไม่ใช่สนามเดียวนะมันไม่พอหรอกสำหรับเด็กเล่น
อืม
อื
มาทุกวันนี้ยังมันต้องอาศัยเตรียมอุดม
ม
ครับ
ค่ะ
นะมาเล่นมาซ้อมกีฬา
ครับ
ค่ะ
นะครับซ้อมของที่สนามกีฬาไม่พอต้องมาอาศัยโรงเรียนเตรียมอุดมเพิ่ม
ขอใช้พื้นที่เขาด้วย
นี่เลย
ขึ้นด้วยเพราะว่า
แล้วฝีไม้ลายมือเยาวชนของชาวพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนี้คือแบบเก่งมาก
ระดับเหรียญทองระดับชนะเลิศระดับประเทศทั้งนั้นนะคะ
ๆยิ่งนักมวยนี่โอ้โห สุดๆจริงๆนะฮะ
<laughs> นะคะ
ไปแอบดูเหรอครับ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่แอบดู
โอ้โหเห็นโอ้โห
แอบดูแต่นักมวย
เราเชิญมาหลายรอบแล้วด้วยเนาะโอ้โหเก่งๆกันทั้งนั้นเลย
ค่ะ นะคะก็ได้เห็นภาพคร่าวๆตรงนี้น่าจะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพในแนวทางการพัฒนาพื้นที่พิษณุโลกนะคะ
ครับ
ครับ
ในช่วงท้ายนี้ค่ะท่านนายกอยากจะพูดอะไรหรือกล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ และเป็นปัญหาทุกวันนี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะสามารถแก้ไขได้ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องอาศัยมือแต่ความคิดพี่น้องประชาชน และผมเองนะครับก็พยายามที่จะ เข้าถึงทุกกลุ่ม ทุกสังคมของในจังหวัดพิษณุโลกอย่างเช่นกลุ่มเยาวชนกลุ่ม พ่อค้าต่างๆเพื่อที่เราจะมาหาความคิดร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหา อย่างเช่นการส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ต้องไปเข้าหา พี่น้องที่ทำมาค้าขาย นะครับกลุ่มไลเม็กซ์กลุ่ม หอการค้าสภาอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ครับเพื่อที่จะมาดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือทำให้บ้านเมืองของเราเดินไปได้
ครับ
ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขครับ
ครับผม
ค่ะนะคะถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะวันนี้กับทิศทางการพัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกค่ะกับนายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับแล้วก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเราต้องเชิญนะนายกมาพูดคุยกับเราอย่างต่อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เนื่องเลยเพราะว่า เชื่อว่าอีกไม่นานก็จะมีโครงการต่างๆผุดขึ้นมาอีกมากมาย
หรือถ้าให้ลงลึกรายละเอียดติดตามรายการอบจ.ขอบอกต่อเนื่อง 10 ปีไปเลยนะคะ
นี่เลย <laughs> คือตามติดไปเลยครับ ไปดูกันว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยเขาไปทำอะไรกันที่ไหนบ้าง การที่จะเดินเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนการพัฒนาถึงจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะทั้ง
วันนี้ครบถ้วนกระบวนความนะครับ
ค่ะ
เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงาน NBT North NBT พิษณุโลกต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ